สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับวันนี้นะครับผมตั้งใจเอามาเทียบกันเลยนะครับระหว่างใครที่แบบเคยใช้พวก Multifort TV Bigdate อยู่นะครับถ้าผมเชียร์นะก็อยากให้แนะนำเป็นรุ่นสายสแตนเลสนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากได้แบบออกแนวแบบ casual หน่อยเป็นทางการบ้างก้ำกึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเชียร์เป็นรูปแบบสายยางแล้วก็รูปแบบสายยางที่แนะนำก็คือในรูปแบบหน้าปัดสีน้ำเงินนั่นเองนะครับซึ่งหน้าปัดสีเทาดำหรือว่าเป็นสายส้มเนี่ยมันอาจจะดูแบบแนวสปอร์ตนะแต่พอมันเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเรือนนี้มันค่อนข้างได้หลายแนวมากไม่ว่าเพื่อนจะใส่ทำงานเนาะใส่เที่ยวนะครับเรือนเดียวนี่คือจบหมดนะครับแล้วก็สเปคใครที่เคยชมรีวิว full ไปเนี่ยเรือนนี้ก็สเปคดำน้ำแหละนะครับเป็นเม็ดเกลียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถลงน้ำอะไรได้ปกตินะครับซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตามันจะออกแนวแบบเป็นนาฬิกา luxury นิดหนึ่งนะแต่ว่าเรือนนี้โอเคแล้วก็มาอีกเรือนหนึ่งนะครับที่ ผมอดเอามาเทียบกันไม่ได้ก็คือ PRX นะครับ PRX เนี่ยถ้าใครที่ดูคลิปตั้งแต่แรกหรือว่ารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย PRX อะเรือนนี้มันจะออกแนวแบบสปอร์ตนะเรือนนี้คือสปอร์ตนะหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเดรสจริงๆมันคือสปอร์ตแล้วก็มันจะออกแนวแบบวินเทจนะครับซึ่งเรือนนี้เอาพอมาปรับเปลี่ยนสายเป็นแบบสายยางรุ่นใหม่ของทางแบรนด์เนี่ยของ PRX ของเขาแท้ๆเลยเนี่ยนะมันทำให้เรือนนี้ดูเป็นสปอร์ตขึ้นแบบหลายๆเท่าเลยนะครับทำให้มันน่าใส่มากขึ้นนะครับวันนี้ผมจะเอามาเทียบกันทั้ง2เรือนนะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยกำลังตัดสินใจจะเอา Mido หรือว่าทางฝั่ง Tissot ดีอย่างเงี้ยนะครับผมว่าคลิปนี้มีคำตอบเริ่มแรกเลยนะครับผมพาไปดูใน Mido ก่อนนะครับย้อนกลับไป Mido อีกทีหนึ่งนะ Mido เนี่ยถ้าเกิดเราสรุปก่อนนะเรือนเนี้ยเป็นนาฬิกาในรูปแบบที่ออกแนวแบบก้ำกึ่งสปอร์ตก้ำกึ่งแบบทางการนะครับเป็น Multifort เนาะถ้า Multifort ก็อยู่ในแบบนาฬิกาแบบก้ำกึ่งเนาะจะไม่ใช่เป็น Diver Watch จริงๆหรือว่าจะไม่ใช่เป็น Dress Watch จริงๆนะจะอยู่ในแบบก้ำกึ่งแล้วก็ขึ้นชื่อคำว่า Multifort เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเม็ดของเขาเนี่ยนะครับเม็ดมะยมเนี่ยนะจะเป็นเม็ดเกลียวซึ่งเราก็ไว้ใจในเรื่องการกันน้ำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แต่ Multifort TV เนี่ยหน้าตาเนี่ยมันบ่งบอกถึงความแบบมีชาติตระกูลเนาะมันมีความแบบโดดเด่นมีความหรูหรามากๆนะครับบวกกับการปัดวันที่ที่แบบไม่เหมือนใครอย่างเงี้ยนะครับเรือนนี้มันทำให้แบบมันขายดีมากนะครับ ก็อันนี้คือภาพลักษณ์ของเขานะครับในรูปแบบ Multifort TV พอมาจับคู่กับสายยางปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้เรือนเนี้ยมันดูแบบเป็น casual มากขึ้นใส่สบายๆได้นะครับซึ่งเวลาเราใส่กับสายยางที่เป็นแบบ buckle แบบเนี้ยนะครับ หัวเข็มขัดแบบเนี้ยมันก็ทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นกันเองอ่ะมันไม่ใช่เป็นทางการมากไม่ต้องเป็นแบบ butterfly อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อมือผมอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วอ่ะผมจะเหลือประมาณ3รูนะครับ อย่างนี้นะครับ ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้นาฬิกาแนวแบบสปอร์ตด้วยใส่ทำงานด้วยแล้วก็อยากได้แนวแบบ กลางๆอ่ะไม่ได้เป็นแบบหรูมากหรือว่าเป็นทางการมากหรือว่าออกงานมากมายเนี่ยผมว่าในรูปแบบน้ำเงินสายยางน้ำเงินเนี่ยเฮ้ยมันโอเคเลยนะครับอันนี้คืออารมณ์อยู่บนข้อมือนะครับนี่ ก็หลายคนถามนะครับว่าเล็กสุดไขใส่ได้แค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล็กมากๆเนี่ยอาจจะเป็นคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยนะครับสายยางเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะที่ผมบอกก่อนเพราะว่าของผมเหลือ3รูบนข้อมือประมาณ 16.5 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 6.3 นิ้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเล็กกว่านี้มากๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะแบบ5นิ้วอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเรือนนี้อาจจะใส่ไม่ได้เลยนะครับสายเส้นนี้จะใส่ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเหมาะกับคุณผู้ชายมากกว่าถ้าเป็นในรูปแบบของสายยางแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้หญิงเนี่ย แม็กซิมัมสุดเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะใส่เนี่ยต้องอยู่ประมาณแบบ5นิ้วครึ่งประมาณเนี้ย 5.5 นิ้วประมาณเนี้ยนะครับ ก็จะใส่เรือนนี้ได้พอดีนะครับ อาจจะลองไปทาบที่ช็อปดูหรือว่าถ้าใครอยู่เชียงใหม่อาจจะลองมาทาบที่ร้านได้นะครับทางร้านผมมีครบทุกสีนะครับ ก็ลองเอามาทาบกันดูนะครับลองเปรียบเทียบกับหลายๆสีกันดูนะครับ อันนี้คือเรือนแรกนะครับ อีกเรือนนึงนะครับเป็น Tissot PRX นะครับ Powermatic 80 นะครับหน้าปัดน้ำเงินนะเรือนนี้เป็นระบบกลไกอัตโนมัตินะครับแล้วก็เรือนนี้ที่ติดตัวเรือนมาเนี่ยจะเป็นสาย steel นะครับผมมาเปลี่ยนสายเป็นในรูปแบบสายยางนะครับซึ่งเป็นสายยางของทางแบรนด์โดยตรงเลยนะไม่ใช่เป็นสายของแบรนด์อื่นๆนะก็เพื่อนๆลองสังเกตดูตัวสาย คำว่า PRX นะครับ ก็มีทั้งสองฝั่งนะครับตัวสายก็จะออกแนวแบบเป็นสีน้ำเงินแบบแป่นๆนิดนึงจริงๆอ่ะเรียกสีฟ้าดีกว่านะครับจริงถ้าเกิดเป็นน้ำเงินเนี่ยอาจจะเรียกน้ำเงินสว่างอะไรเงี้ยมันอาจจะพูดยากสีฟ้าไปเลยซึ่งถ้าเกิดเราเอามาเทียบกันกับตัวทีวีเนี่ยอันเนี้ยคือน้ำเงินน้ำเงินออกกลมๆหน่อยสีกลมเนี่ยกรมท่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะออกเป็นแบบสีฟ้าก็ได้นะครับซึ่งมันจะสีคนละแนวนะครับอันนี้จะออกแบบสว่างแบบโดดเด่นเลยแหละนะครับชัดเจนเลยแหละบนข้อมือนะครับ buckle ก็เป็น buckle แบบหัวเข็มขัดเหมือนกันนะครับเหมือนของ Multifort TV นะครับ อันนี้นะครับ ใส่อยู่บนข้อมือ ผมจะใส่รูเดียวกับตัว Multifort TV เลยนะครับใครที่ข้อมือใกล้ๆผมนะเพื่อนๆตามได้เลยนะครับคือผมเหลือ3รูนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมแหละนะครับถ้าใครที่ข้อมือเล็กอย่างเงี้ยนะครับผมไม่แนะนำให้เป็นสายยางนะครับอันนี้บนข้อมือของผม คือมันจะออกแนวแบบวินเทจผสมผสานความเป็นสปอร์ตจัดๆขึ้นมาทันทีนะครับนี่ สวยนะแต่เรือนนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นสายยางสีเนี้ยมันจะออกแนวแบบ ไม่ค่อยเป็นทางการนะจะออกเป็นแนวแบบ casual แบบใส่เล่นๆใส่เที่ยวอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับก็เหมาะสำหรับคนที่มีนาฬิกาในรูปแบบสาย steel แล้วก็อยากหาอะไรแบบเหมือนเปลี่ยนเรือนใหม่อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็เพียงแค่ซื้อสายเส้นนี้ได้นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น feeling อยู่บนข้อมือด้วยส่วนตัวผมชอบ PRX นะ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิด PRX เนี่ยมันมองได้หลายแบบอะคือมันเป็นนาฬิกา มองเป็น compact ไม่ใหญ่มากก็ได้ อาจจะมองเป็นแนวเดรสก็ได้ หรือว่าอาจจะมองเป็นสาย luxury ก็ได้ออกงานอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นคู่สาย steel ที่ติดตัวเรือนมานะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสายยางสายหนังของเขาเนี่ย มันก็จะออกเป็นอีกแนวเลยนะครับ ผิดกับ Multifort TV Big Date นะ มันจะออกแนวแบบกลางๆซะหมดนะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องลองเลือกตัดสินใจดูนะครับ โดยส่วนใหญ่ทุกอย่างเนี่ย โดยเฉพาะตัวเครื่องเนี่ย ถ้าสรุปก็มันจะชุดกลไกแบบไม่หนีกันมากนะครับ ต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยตามแบบชุดลูกเหวี่ยงแค่นั้นเองนะครับ ตัวตาโลโก้แบรนด์นะ แต่พื้นเพของเขาเนี่ยก็คือเป็นแบบ เป็น ETA 407 หรือว่าจะเป็น 2836-2 ต่างๆ ที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับ คืออะไหล่ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ เยอะนะครับ คือมีอะไร support เต็มที่นะครับ ทั้งสองเรือนนี้ถ้าพูดถึงการสำรองพลังงานก็อยู่ 80 ชั่วโมงเท่ากันอะไรเหมือนกันหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ สรุปใครที่มอง Tissot ก็อยากให้มองเป็นแนวแบบ ออกแนววินเทจเนาะ แล้วก็อยากปรับเปลี่ยนสายก็ออกเป็นแนวสปอร์ตไปเลยนะครับ ยิงยาวเป็นสปอร์ตไปเลยถ้าเปลี่ยนสาย แต่ถ้าเกิดเป็น Multifort TV Big Date เนี่ย มันจะอยู่ระหว่างกลางๆนะครับ ถ้าใครซื้อสายแบบสายยางสีน้ำเงินหน้าปัดสีน้ำเงินไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะออกแนวแบบกลางๆอ่ะ คือใส่ได้ออกงานก็ได้นะครับ ใส่ทำงานก็ได้นะครับ ไม่หวือหวาไม่น่าเบื่อนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สายหรูหราไปเลยเนี่ยผมแนะนำตัวหน้าปัดดำนะครับ สาย steel อันเนี้ยมันจะออกแนวแบบวิ่งเลยนะครับ ออกงานได้สบายนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แนวแบบใส่สบายๆก็ดูเป็นน้ำเงินสายน้ำเงินก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียมาเทียบกันนะครับสำหรับใครที่ตัดสินใจ 2 รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ทั้ง2เรือนเนี่ยมันจะเป็นจากเดอะซูเปอร์กรุ๊ปเหมือนกันนะครับ ก็ไว้ใจเรื่องการบริการได้เหมือนกันนะครับ ใครที่ซื้อกับทางผมก็สามารถส่งทวิตได้กับทางร้านเหมือนกันนะครับ หรือว่าใครที่ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถส่งสวิตตามบูธ Mido Tissot ได้เลยนะครับ ก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ2เรือนนี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ